เช็คเอาท์ออกจากโรงแรม Friday จังหวัดอุตรดิตถ์ชีวิตเริ่มบรรเลงเหมือนเปียโนอีกครั้งครับ จังหวะคลื่นหลุมบ่อของถนนคล้ายๆกับ ลูกระนาดคล้ายๆกับ ตัวเล่นเปียโนโชกก็กระเด้งกระดอน พวกผมก็ชินแล้วล่ะครับชีวิตก็คงจะ บรรเลง เปียโน ตามถนน เป็นเวลาเกือบ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับวันนี้เหลือระยะทางจากอุตรดิตถ์ไปยังเชียงใหม่ประมาณสองร้อยกว่ากิโลเมตร เป็นทางบนเขาล้วนๆนะครับ การขับต้องใช้สติสามร้อยหกสิบองศาระบบประสาททุกอย่างทำงานแบบเรียลไทม์ สัญชาตญาณการเอาตัวรอดการระแวดระวังภัย รอบทิศรอบทางสามร้อยหกสิบองศาช่วยกระตุ้นให้ เกิด ความตื่นเต้นกระตุ้นอะดรีนาลีนที่อยู่ในร่างกายมากพอสมควร ส่วนหนึ่งต้องรับผิดชอบ ชีวิตคนหลังอานที่ ร่วมใช้ชีวิตกันมา ตลอดสองวันที่ผ่านมา การขับก็ยังกังวลแต่ก็ สบายใจบ้างก็เพราะว่าทั้งสองคนต่างปรับตัวเข้ากับหลังอานเป็นที่เรียบร้อย แม้จะ สุ่มเสี่ยงอยู่บ้างรางวัลที่พอจะได้รับเป็น คล้ายๆผงชูรสก็คือวิวสองข้างทาง ประกอบไปด้วยหมอก เมฆ นะครับเล้าโลมเลีย ต้นไม้หรือว่ายอดเขาให้เราพอได้ชื่นใจอากาศวันนี้เย็นสบายครับ ฟ้าโปร่งมีเมฆบ้างนิดหน่อยนะครับคลายความกังวลว่าจะ เจอฝนนะครับตรงนี้กำลังขึ้นเขาพลึงครับบริเวณนี้นะครับก็ทางชันครับแต่ด้วยสมรรถนะของรถ ก็ทำให้เราผ่านอุปสรรคไปได้ถึงประตูสู่เมืองล้านนาก็แวะเซลฟี่นะครับเจอหนุ่มสาวจะไปสปันครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเด่นชัยเจอ วัดมีนกหัสดีลิงมีพระประธานคล้ายๆพระพังพม่านะครับก็จอดแวะเซลฟี่ถ่ายภาพพักผ่อนดูผึ้งตอมดอกไม้ข้างทางนะครับกำลังสดชื่นอยู่ไม่นานฝนลงมาอีกแล้วครับโอ้โหดูสึกว่าทริปนี้เป็นทริปที่ พระพิรุณชอบพวกเรามากอยากให้เราชุ่มฉ่ำตลอดทริปนะครับ เมื่อฝนตกนะครับสิ่งที่เห็นก็คือ น้ำตกลงบันไดครับเนี่ยครับผมจะซูมให้ดูนะครับเนี่ยครับน้ำตกลงบันไดนะฮะ ปกติไม่ได้เจอนะครับสภาวะการแบบนี้นะครับถ้าฝนไม่ตกเราจะไม่เจอน้ำตกแบบนี้นะครับผมก็เลยดูน้ำตกลงบันไดกับพระประธานท่านก็ เหลือบดูเหมือนผมหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่เราทั้งสองก็ ใช้เวลาตรงนี้นะครับหลบฝนอาศัยใบบุญของ พระองค์ท่านซึ่งเป็นปางสายญาตินอนนะครับบางจังหวะ ฝนก็มาในรูปสโลว์บางจังหวะก็ ตกตามปกตินะครับสโลว์ปกติสโลว์ปกติเปียกเปียกแห้งแห้งแห้งเปียกเปียกเหมือนชีวิตผมสองคนนะครับสลับกันไปตลอดสองวัน ที่ผ่านมาถือว่าเป็นรสชาติชีวิตที่ ครบทุกรูปแบบฝุ่น ฝนแดด นะครับ เมื่อฝนหยุดก็กราบลาท่านเดินทางต่อมุ่งไปยังอำเภอ วังชิ้นนะครับ จังหวัดลำปางทางก็จะเป็น ทางคอนกรีตสี่เลนขับสบายครับ ขึ้นเนินซึมๆระยะนะครับไม่ได้เนินชันนะทีเดียวแต่เป็นเนินซึมขึ้นซึมขึ้นก็ ปรับตัวได้ดีนะครับ แต่ข้างหน้าก็เมฆทะมึนเหมือนเดิมรอต้อนรับผู้ที่จะข้ามเขานะครับ ใครจะผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้ก็ ต้องฝ่าเมฆฝนเมฆครึ้มตรงนี้ไปนะครับจากป้ายลำปางเหลือแค่สี่สิบหกกิโล แม่บ้านก็เซลฟี่ไปด้วยถ่ายภาพไปด้วย นะครับ ก็ถือว่า อ่ะดีกว่าไม่มีอะไรทำนั่งหลังรถ ว่างๆนี่ก็เดี๋ยวหลับอีกครับสองข้างทางก็เป็นไร่ข้าวโพดมีกระท่อมมีเพิงผมก็แวะพัก ผ่อนร่างกายดูทอดสายตาดูวิวดูอะไรต่างๆไปคลาย เครียดนิดหน่อยจากการเดินทางนะครับหายเหนื่อยแล้วก็ ขึ้นหลังอานต่อไปแล้วก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดลำปางนะครับ อันเป็นจังหวัด ที่ใกล้ที่สุดนะครับขึ้นซุปเปอร์ไฮเวย์ทางลอยฟ้านะครับ ฟ้าแจ่มนะครับหลุดจากฝนมาอยู่ด้านหลังนะครับด้านหน้าก็เป็นฟ้าแจ่ม ฟ้ามืดก็คงบ่ดลนี่แหละครับคือเพลงสอนสินชัยวาครับ ทางซุปเปอร์ไฮเวย์ตรงนี้นะครับมองลงไปก็จะเห็นหลังคาเห็นหลักกิโลขนาดใหญ่แต่ก่อนนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ทุกคนต้องไปเช็คอินปัจจุบันนี้ไฮเวย์เส้นนี้สูงกว่า หลักกิโลตรงนั้นแล้วครับมองไปก็แค่เป็นหลังคา ของ ชาวบ้านจังหวัดลำปาง ชาวเมืองจังหวัดลำปาง แล้วก็ลงไฮเวย์เสร็จแล้วก็ ใช้เส้นทางจังหวัดลำพูน เส้นทางสายเดิมครับที่มีต้นยางนา นะครับ มันเป็นสัญลักษณ์ดั้งเดิม เข้าพักที่โรงแรมเซ็นทรัลล่าริเวอร์ไซด์นะครับ ติดแม่น้ำปิง คงอาศัยอยู่ที่นี่ประมาณสองคืนนะครับ กับลูกๆ นัดให้ลูกๆออกมาเจอที่เชียงใหม่บริเวณตรงนี้นะครับ ส่งข้าวหอมล่วงหน้ามาแล้ว สองวันให้พี่ก้องเลี้ยง และตอนนี้ก็ทุกคนก็มารวมกันที่โรงแรมนี้ อาศัยอยู่โรงแรมนี้สองคืนด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนในช่วงท้ายๆของทริปที่จะ มีชีวิตอาศัยอยู่ครบครอบครัวพ่อแม่ลูกครับ ก็กราบขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจให้คำอวยพรในการเดินทางครั้งนี้โดยปลอดภัยนะครับ ขอบคุณสติสตังค์ที่ยังใช้ได้อย่างดีเยี่ยมในการระแวดระวังนะครับ ก็คงคิดว่าจะถือเวลา พักผ่อนตามอัธยาศัยพบกันใหม่ในทริปหน้า กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม